สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยชูทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องบรรยากาศนี่ก็ประมาณ2โมงกับ42นาทีพี่น้องมื้อนี้ก็วันอังคารวันที่29นะพี่น้อง อ่านหน้าตาลีว่าสิพาพี่น้องไปตลาดบ้านดงดอกไม้ไปกันเลยค่ะพี่น้อง มืดครึ้มเลยพี่น้องมื้อนี้นะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง
เฮ็ดปวกใหญ่นี่แหละ
เฮ็ดปวกบ่
โอ้ยร้านข่อย
เอ้า เฮ็ดปวกก็ออกยามนี้
เออเฮ็ดปวกยามนี่
เออฮักหามื้อนี้บ่เอื้อย
ซื้อเขาเจ้าจะหามื้อนี้แหละ
อ๋อ เฮ็ดปวกออกพี่น้อง ถุงเท่าใดนั่นน่ะบ่าว
บ้าน
ถุงเท่าใดบ่
เฮ็ดเผิง
อ๋อ
30 บาท
โทษๆๆๆโอ๊ยลืม เฮ็ดผึ้งบ่นี่นะ
แม่นละ
เอ้ยผึ้งออกยามนี้เนาะ
เออ
ไปเด้อจ้าบังคับเข้าเด้อจ้า
<chuckles> มะขาม
ทง10 บาท
หอมมัดเท่าใดนะแม่ใหญ่อะนะ
10 บาท
เอามัดหนึ่ง
มันยังบ่แล้วเบิ่งนี่
ซื้อซอย ซื้อซอยแม่ใหญ่ก่อน
ย่าง ข้าวเคี้ยวมันก็ย่างข้าวเจ้า
10 บาทมะขามถุงเท่าใด
10 บาทจ้า
มันก็หากะเกี่ยวมื้อนี้ล่ะฝนตกมันก็บ่ได้เกี่ยว
อันนี้ก็ 20 บาทจ้า อันนี้ก็20 บาทจ้า
แม่ค้าจะเว้าม่วนพี่น้อง
อันนี้ก็10 บาทจ้า
จ้า
ผักชะเมกจ้า
เป็นแต่จักซื้อซอยอยู่เด้เนาะ
แต่อยากซื้อซอยเนาะบ่ได้อยากเหมาเบิดเลย
ไปเอาไหม มาช่วยๆแน่บ่หลายก็10 บาท ไหน
ถ้าบ่มีเหรียญใด เพิ่นทอนให้ ยายต่วนมาแล้วบ่
อ๋อปั่นมึงมีเรียนบ่ปั่น
ปนกบกระปนกบจ้า
<chuckles>
อยู่ในกระเป๋า
แม่ค้า
ปนกบ
คือเว้าคักแท้เนาะมื้อนี้
อันนี้การเมื่อใส่
ใส่ถุงยาง
กัดอัน
จักบาท
กินกับเลือดแปลงเป็ดจ้า
เอามะขามก็ได้ซอย
จ้า
เอาถุงหนึ่งมะขามหวานบ่ <chuckles>
ชมไม่ใช่ต้มไก่จ้า กินเจียวหวาน
แล้วก็เอาไปเช้าเรียนแล้วเอา
อืม
ขอบคุณค่ะ
เฮ็ด <chuckles>
จ้า โอ้ยอันนะไปเป็นเก้งเกาะว่านี่แหละแก
มะฮุ่งสุก
มา
<clears throat>
ไปหากวดหากา
แต่จะมานั่งขายคือสิม่วน
สุกซื้อซอยแน่
ไปแล้วบ่อีดอก
โอ้ยไปแต่
ยกอะไรเนาะเขาก็เห็นนี่
เอง
หอมก็ได้แล้ว
เองนี่ทุกเท่านี่นะ
ซื้อหยังน้อซอยน้อบัดนี้
ซอยมะฮุ่งก็ได้ซอยผักหยังก็ได้นี่
เราไปกรุงเทพเลย
หุ่งหน่วยเท่าใดนั่นน่ะ
นะ
ตัวใด
อันนั้นน่ะเออ
หน่วยเท่าไร
หน่วยจักบาทนี่
ปีแล้ว
10 บาทบ่
ไปปีแล้วได้เห็ดมันมา
มาอยู่หันละพักไปเต็ม
นี่เด้อันนี้ งามถามเด้อ
ไปเทิงแล้ว
10 บาท
เหม็นคือบ่ซื้อใช่นี่นะป้าเหม็น
น้องอัน นั่นผู้ได้น้อง พุ่น
อะ
น้องอันในเตียวพุ่นน้องอันผักอวดบ่แม่นน้องในเตียว
อ้าวโทษในร้านนี่
น้องเอื้อยแล้ว
ซื้อซอยเพิ่นพี่น้อง
เด้
อ่า เด็กมันเอาไปสร้างรอบไว้มันจะเขาหา
บ่ <laughs>
หานางไปหานางลูก
เลาะไปเรื่อยๆมีแต่ได้อยู่แนวกินเนาะแม่ใหญ่
อืม
โอ้ตัวได้อยู่แนวกิน ไปเลาะไปแม่ใหญ่ จ้า เบิ่งถั่วก่อน บักถั่วมัดเท่าใดน้อนี่นะ
10 บาท20 บาท
อืม
เอาเมื่อในแม่คัน
ไปส่งมาเอาซอยเด้อ
อันนี้มัด10
ยังคามืออยู่พี่น้องพู้น บักถั่วไร่ถั่วสวน10 บาทเพิ่นขายดีๆเด้อพวก ปุบปุบปับปุบปับปุบปับ
20 บาท อันนี้10 บาท
10 บาท
20 บาท
โอ้ พากันเลือกแซวๆแต่สะออนพี่น้อง
แบบได้หอม
ทางนี้ก็ขายดีๆทอดกล้วย
ฮะ เออเอาตัวนั้นก็เอา
น้องหมกถั่วนะ มัดละ10
เออสองมัดพอแล้ว
ขายดีดีกองบักใหญ่
เอามาไว้ใส่ตู้เย็น
แม่ใหญ่นี่ขายเท่ากับหลาน ขายมันๆเด้อแม่ใหญ่เด้อเราก็ได้กินอยู่เท่านะ <chuckles> พะไดนั่นบ่
กบมันมีแต่ตัวใหญ่ๆซอยเอ้ยแน่พอได้ขานมลูก
<chuckles> คนนั้น
ว่าเป็นตาลีโตนเอาขานม
คนที่ซอยพะย้านกบ
ฮะ
พะย้านกบ
เอาคือว่าซัก คนงามปฏิญาณกบป่ะเนี่ย
อ้าวเขาจังว่าคนงามย้านกบ
นี่มาแข้งนี่ซอยเอ้ยแน่ค่ะ
มะแข้งมะเขือ มีแต่แนวอยู่แนวกินเนาะ
มีแต่อยู่แนวอยู่แนว เออมีแต่ของอยู่ของกิน
กบน่ะทุกแนวใดกบนะ ทุกแนวใดกบ
กบเขียดกบนี่50นั่งเขียดละ20 บาท
อืม ข้อยย้าน
ญาติ
อืมย้านจักเป็นหยังแต่กี้บ่ได้ย้านนะเว้าแต่หมู่บ่ได้ถูกเจ้าของบัดนี้น่ะ
ไปอุดหนุนแน่
เบิ่งกบมันก่อนพี่น้อง
เอาได้มา มาคู่กับ10 บาท
จักสิซอยหยังน้อ
เห็นบ่
เอานี่ซะเนาะอันกบข้อยย้านข้อยบ่เอาข้อยจัง ข้อยย้านกบ <chuckles>
ขายหุบเอากบ
โดย
รวยเฮงๆเด้อ
โดย หมู่กของข้อยน่ะบ่ลุงหุ้มพัวอยู่หู
ไปเอ้ยถือบอกเพื่อนเพื่อน
เออฮอดเฮือน
ส่งคารถให้พร้อมเด้อบอก
เออ
จ้าจ้าเนี่ยซื้อ
มาพ้อผู้บ่าวบ่นี่น่ะบ่เอาเมียซะ
ร้าน
อ๋อหลานชาย
ผู้บ่าวสดๆได้หาอ้อๆเลย
เนาะ
ยังบ่ได้ผ่านยังเลย
<laughs> แม่นซะบ่ฮู้บ่ว่าบ่ผ่านนะ <laughs> อ้า <laughs> เขาบอกว่าเป็นตาหัวแท้ เออฉันว่าไป ยังซิ่งๆอยู่บ่ อุ้ยอยากได้ดิฉันนะมันยังบ่ผ่าน เนาะ เออ
ไม่ได้
เออได้สิตามไปก่อนเถอะนะ
ยังอ้อๆอยู่เลย
แม่ค้าคนงามสบายดี เพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นกำลังขาย
เห็นแต่เพิ่นปอกหน่อไม้ว่าเดี๋ยวเพิ่นไปหาหน่อไม้
บ่
เขาว่าพี่นาตาลีที่ไปบ่
หาหน่อไม้นะเออ
ไปถ่ายคลิปว่ะ
แม่น
เขาไปเมื่อนี้นะเห็นแต่บอลปอก
ไปให้แล้วไปว่า ไปผู้เดียวญาติหน้าญาติหลังอยู่
มานี่ก็ไปได้หากบ่ได้ไปฮอดบ่จะไป
ไป
ขายคออยู่มีเงินทอนอุอ่างดิ
แม่ค้าคนงามขายดีบ่ ขายดีเรื่อยๆจ้า
เรื่อยๆบ่
หาผู้สาวคนงามก่อน สบายดีคนงามขายดีบ่ จ้ามีผู้บ่าวบ่คืองามแท้นาง <laughs> ยัง เรียนอยู่ม.ใด แน่ คนใดได้เรียนบ่ ออกแล้วมีแต่ผู้งามๆพี่น้องยังมีผู้บ่าวเด้อจองเด้อตลาดบ้านดงดอกไม้ จ้า เจ้า ไปถือซอย ป้าเลาะไปนะพี่นางเลาะไปผู้ป้า ไปเลาะไป ให้เพิ่นถือซอย จะถือของพี่นางไปปะได้
มาเข้าไปหนึ่งไว้
อันนี้ให้น้ำล้างนะไปถือไป
นะมา
ฮะ
เข้าไปหนึ่ง
อย่าได้อย่าไปเอามาสุทีไปแม่ดิเทแว่แค่นี้ก่อน มักถั่วกำเท่าใดเนาะ
10 บาทจ้า
10 บาทคือเก่าเนาะ
ขายได้ป่า
10 บาท20 บาทของซื้อของขายพี่น้อง ไปตวน เพิ่นถือของซอยพี่น้อง ไปเกาะกระตา <laughs> ตุเกาะกระตาเขา <laughs> สบายดีจ้า
จ้าสบายดี
จ้า คือขายดีแต่ห่านนะพี่น้องให้เพิ่นถือซอย
ครับพี่น้อง
อันเขาเดือนว่ะพี่นาตาลีให้ได้ไปถ่ายคลิปว่ะ
แม่นไปพ่อเขาเจ้าอยู่แท่นั้นแหละ
ไปคุยเดียว
เออ
ย่างสิ
อดเอา ขายดีขนาดพี่น้องจะได้หุ่มผึกๆ ให้เพิ่นถือของให้พุ่น เราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยตวนจะได้ยังตวนไปเอาครู เอาข้าวเปียกปะ ซื้อข้าวเปียกยายตวนก่อน
คนงานเฮาได้คนตลอดเลยมา นี่แหละ ยั่วใส่ได้เพิ่น
แม่ค้าคนงามสบายดี งามคือเก่าค่ะ สบายดีไหมค่าขนม เอา ใช้ข้าวเปียกเจ้าหน้าตวนผู้ไป
พ่อจะลงมาเอาเอกสารเด้อ
แม่ค้าคนงามพ่อกันอีกแล้ว
เอาสบายดี
สบายดีจ้าจ้า
มามามา ของส้มของหวานมีเพียบ
เออ ถุงเท่าไหร่
20 บาท10 บาทจ้า
เอา10 บาทอ่ะเอา10 บาท
เอา10 บาท
เออ ตวนพี่ตวนเอาขนมนี่
เอาตัวไหน
เอาตัวจะยึงอะไรนี่แล้ว
อันนี้จ้าคือบอกส้มพักนะจ้า
จ้า กระเพาะขืนว่านเนี่ยเกือบเป็นลม <laughs>
แต่สาวคนนี้กระเพาะ
อ่ะ อันนี้พี่นางซื้อให้ตวน พี่นางซื้อให้ เอาบอกข้าวเปียกไปเอาข้าวเปียกไปพี่นางซื้อให้เมา
หวานกินเป็น
เอาอย่างอีกบันนี้นะ
เขา
พอเลย ข้าวเปียกไปกินเอาไปพี่นางซื้อให้ไปบ่เอา
มัน
อ่ะซื้อให้พอบ่เอา บ่ซื้อซอยพี่นางบ่ เศร้าเลย โอ้ย
โอ้ย
ขายดีปะจ้า <laughs> สบายดี
เอายังซอย
อ่ะยังน้อบัดนี้
20 บาท
ที่กระเทียมซอยอ่ะ
เออสุดจะเตรียมใส่แม่
เจ้า
กะติมาหาโลลูกได้อยู่ อาหารโลกหา
ลำไยก็มีเลยพี่น้อง ลำไยคือมียำดีบ่
เนื้อ
คือบ่ได้แนวไปกินเลยอ้าวมาคบกันไหมคะ มาคบกัน จังว่าย่างก่อนเด้อรอก่อน <laughs>
แม่จะแตกหรือบ่เดี๋ยวจะไปนะจะแตกเดี๋ยวมาบ้าน
ขายดีบ่พ่อค้า มัน
ไปสั่นละคนยังบ่ทันมาแต่เกี่ยว
แม่นยังเว้นอยู่ เสื้อผ้าเพิ่นคักๆพี่น้อง ขายดีได้ไหมคะนี่นะ แม่น ปลาทูหนึ่งจานเท่าใด
มันเจ็บ
ตั้งชื่อตั้ง
10เอาอันนี้ใส่บ่เอาพริกน้ำบ่
ขายป้าไปนี่ไปนี่
เอาหมู
พริกเอาบ่
20,000
คนก็ได้หลายพี่น้องอึกทึกอยู่พุ่น ซื้อพี่ช้างน้องว่องหนังว่องหลัง
หาเห็ดหาเห็ด
โอ้หาเห็ดหาหอน
มึงหอยมาจิ้มใส่
เครื่อง
จิ้มใส่แล้วก็มาพริก
ได้บักหุ่งได้ผักได้หญ้าพี่น้อง
กระซอยลงแซ่บ
บ่
เออ
ลุงคารมแม่ค้าขายเท่าพี่น้อง
คะแนน ทางคะแนนจะใช้เกลือลายด้วยมันเค็มบ่แซ่
ลุงคารมแม่ค้าขายเท่าได้ซื้อซอยแล้ววันนี้นะ
บ
คือบ่ลาบมาขายแน่
โอ้ยอันลาบจนมูชิติมันบ่แซ่บอ่ะทงหนึ่งบ่
แม่นขี้คร้านลาบ
เด้อตืมให้เด้อนี่เด้
เออ
อ
บ่มีบ่เครื่องอันเครื่องตื้มนะ
บ่มี มะเขือมึงได้ไปใช้
เออมะเขือ มะเขือตื้มเลยนะ
คือคืนเด้อนี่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 มะเขือมะเขือนี่
อืม
มีตืมอยู่มีตืมอยู่
มาตลาดบ่เฮ้ย
อ้าว
ทางหลังนั่น
อ้าวมะเขือตืมเอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ จ้า ลุงคารมแม่ค้าขายเท่าพี่น้องจนได้ซื้อซอย อืม แถมมักพริกอีกพี่น้อง
แซ่บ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 เบิ้งนั่นแหละทงว่างนี่อุ้ย
อาศัยเขาฮู้นั่นแหละ
ซอยใส่โลดแซ่บมะพริกนี่
จ้าขอบคุณค่ะขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวสิแถมอีกเอ้า <laughs> ฮิวนึกว่ายุบสิแถมอีกกำลังสิพึ่งถุง
มันอันนั้น
บ่
มันซอยใส่แล้วมันบุแซ่บมันเผ็ดแห้ง
บ่ บ่เผ็ดดอกมาโลด
บ้าชิมมึงแม่
<laughs>
ชิมมาก้อนเพชรมาเพชรอันนี้เพชร
จ้า
มาเพชรปีเฮาเด้
แม่น หยอกแม่ค้าพี่น้องม่วนๆ
เออ
ไปละค่ะพี่น้องขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องที่เบิ่งที่ซบนั่งซื้อผักซื้อหญ้า